เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับ Q and A แฟนเพจถามมาศิรัถยาตอบให้นะคะ วันนี้เป็นเรื่องที่มือใหม่หลายคนตั้งคำถามนะคะว่ารู้อยู่แล้วแหละว่า DCA ดี รู้อยู่แล้วว่าการลงทุนให้เงินทำงานดี แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะคะ เริ่มในที่นี้หมายถึงว่าจะซื้อกองทุนอย่างไรนะคะ เช่นเดียวกับคนนี้ค่ะ เป็นคุณครูนะคะ คุณครูคนนี้ถามมาว่าการ DCA พอเข้าใจบ้างแล้วครับ แต่การไปเปิดบัญชีกองทุนนี่สิ อยากรู้ว่าขั้นตอนทำอย่างไรนะคะ วันนี้เฟิร์นเลยอยากชวนทุกคนเข้าไปที่เว็บไซต์หนึ่งนะคะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพมากขึ้น แล้วก็จะบอกทุกขั้นตอนเลยนะคะ ให้เราเนี่ยเลือกลงทุนได้ นั่นคือเว็บไซต์ เซ็ตอินเวสต์นาว ดอท คอม ค่ะพอเราเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ตอินเวสต์นาว ดอท คอม แล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งในนี้จะมีข้อมูลเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้เรื่องของการวางแผนการเงินเห็นไหมคะ มีให้เลือกหลากหลายทีเดียวเรื่องของเกษียณ เคล็ดลับสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะคะ หรือว่าการสร้างเงินล้านแรกนะคะ รวมถึงถ้าใครชอบเรื่องไหนก็ติดตามเนื้อหาที่คุณสนใจได้ เขาก็จะขึ้นมาให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น DCA หุ้นปันผลวิเคราะห์บริษัทอยากเลือกหุ้นเติบโตได้หมดเลยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วเขาก็จะมีเนื้อหายอดนิยมมาให้ด้วยสำหรับใครไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนนะคะ ส่วนคนที่ถามว่าแล้วจะเริ่มอย่างไร เฟิร์นอยากให้เข้าไปตรงนี้ค่ะ เข้าไปตรงสามเหลี่ยมด้านบนซ้ายเนี่ยนะคะ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นคำหนึ่งนะคะ ก็คือเปิดบัญชีเริ่มลงทุน เราก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ ทีนี้มันก็จะมีให้เลือกหลากหลายนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ บางคนอยากลงทุนหุ้น บางคนอยากที่จะซื้อกองทุนรวมนะคะ บางคน advance หน่อยก็จะไปลงทุนหรือว่าไปเทรดอนุพันธ์เลยนะคะ สำหรับคุณครูท่านนี้ถามเรื่องกองทุนรวมมา แล้วก็คลิกไปเลยที่บัญชีกองทุนรวมค่ะ พอคลิกไปเสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะมี สาม ช่องทางหลักค่ะคุณครูที่เราสามารถที่จะเลือกซื้อกองทุนรวมได้ ซึ่ง สาม ช่องทางนี้มีอะไรบ้างก็ตามด้านบนเลยนะคะ ผ่านบลจ.บริษัทจัดการกองทุนนี่คือบลจ.นะคะ ผ่านตัวแทนนะคะ อย่างเช่นบรรดาบริษัทหลักทรัพย์ หรือไม่ก็บลน.ต่างๆ เป็นต้นนะคะ บลน.ก็เป็นบริษัทหลักทรัพย์ที่เป็นนายหน้าซื้อขายกองทุนรวมนะคะ แล้วก็เปิดบัญชีผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ เพราะว่าถ้าคุณครูเนี่ยอาจจะอยู่ต่างจังหวัดสมมตินะคะ แล้วก็ไม่ได้ใกล้กับสถาบันการเงิน ธนาคารพาณิชย์ หรือว่าบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหรือบริษัทหลักทรัพย์เหล่านี้เนี่ยก็เปิดบัญชีผ่านแอปได้แล้ว เดี๋ยวค่อยๆไล่ดูไปทีละอันกันเลยนะคะ อันแรกเนี่ยซื้อผ่านบริษัทจัดการกองทุนนะคะ พอเลื่อนไปปุ๊บเนี่ยนะคะ จะมีบริษัทจัดการกองทุนหรือว่าบลจ.เยอะมาก ซึ่งเขาเรียงตามตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ เช่น บลจ. Aberdeen บลจ. เอ ไอ เอ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ Asset Plus บัวหลวง ก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงตัวภาษาอังกฤษตัวล่างๆหน่อยคือตัว ดับเบิลยู หรือว่าบลจ. V เป็นต้น ส่วนใครสนใจจะเปิดกองทุนรวมกับบลจ.ไหนนะคะ ก็ลองคลิกเข้าไปอย่างเช่นสมมติเฟิร์นเอาของบลจ.ทหารไทยนะคะ กดเปิดบัญชีปุ๊บคลิกเข้าไป เขาก็จะบอกเลยนะคะว่า มีเอกสารที่ต้องการอะไรบ้างนะคะแล้วก็จะสามารถที่จะเปิดบัญชีด้วยวิธีการไหนนะคะหรือไม่ก็โทรไปสอบถามก็ได้อันนี้คือแบบแรกคือแบบเปิดกับบลจ.โดยตรงนะคะข้อดีก็คือเราก็จะ direct นะคะหรือว่าคุยตรงกับบริษัทที่ขายกองทุนนั้นให้กับเรานะคะแต่ก็จะมีข้อด้อยนิดหน่อยนะคะเพราะว่าแต่ละบลจ.เนี่ยเขาก็จะเสนอขายเฉพาะกองทุนที่เขาบริหารจัดการเท่านั้นนะคะเช่นบลจ. A ก็จะขายเฉพาะกองทุนของบลจ. A เท่านั้นบลจ. D-Dog อย่างเงี้ยก็จะขายเฉพาะกองทุนที่บริหารจัดการโดยบลจ. D-Dog เท่านั้นนะคะแต่ข้อดีก็คือเขาอาจจะมีเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นหรือไม่ก็มีงานสัมมนาหรือมี privilege บางอย่างให้กับนักลงทุนอย่างพวกเราก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเป็นข้อมูลความรู้ที่อาจจะค่อนข้าง exclusive สำหรับใครที่ลงทุนโดยตรงกับเขาก็ได้เหมือนกันส่วนใครนะคะอยากจะเปิดบัญชีทีเดียวซื้อได้หลายบลจ.นะคะก็สามารถคลิกตรงกลางนี้ได้ซื้อผ่านตัวแทนนะคะพอคลิกเข้าไปปุ๊บนะคะก็จะมีข้อมูลนะคะที่เขาบอกว่าใครเป็นตัวแทนในการขายกองทุนรวมบ้านนะคะซึ่งก็จะมีทั้งบริษัทหลักทรัพย์กับบลนนะคะหรือว่าบริษัทหลักทรัพย์ที่เป็นนายหน้าขายกองทุนรวมนะคะก็จะไล่ตามตัวอักษรภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันนะคะก็มีหลายเจ้าทีเดียวไปเลือกดูได้ซึ่งแต่ละเจ้าเนี่ยเขาก็จะมีจำนวนบลจ.ที่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายแตกต่างกันนะคะอาจจะเป็นตั้งแต่หลักหน่วยจนถึงหลักสิบนะคะเพราะว่าตอนนี้บลจ.บ้านเราก็มีสักประมาณยี่สิบบลจ.บวกลบนะคะดังนั้นบางแห่งอาจจะซื้อขายได้เพียงแค่หลักหน่วยนะคะเช่น แปด เก้า บลจ.บางแห่งซื้อขายได้สิบกว่าบลจ.เป็นต้นดังนั้นเปิดบัญชีเดียวนะคะข้อดีก็คือเราก็สามารถซื้อขายได้หลายบลจ.หลายกองทุนนะคะในการซื้อเพียงหนึ่ง Account เท่านั้นนะคะแต่ก็อีกค่ะเพราะว่าเวลาเราไปเปิดบัญชีเองนะคะบางคนบอกว่าเอ้ยไม่ถนัดในการเดินทางนะคะตอนนี้เปิดบัญชีออนไลน์ได้แล้วนะคะก็คลิกไปตรงนี้เลยเปิดบัญชีผ่านแอปพลิเคชันนะคะซึ่งเราก็จะได้เลี่ยงการเจอหน้ากันนะคะในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้จะได้ทำ Social Distancing ไปในตัวด้วยนะคะซึ่งเราก็สามารถเลือกได้นะคะว่าจะเปิดบัญชีผ่านแอปพลิเคชันไหนนะคะก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยคลิกเข้าไปปุ๊บนะคะเขาก็จะมีขั้นตอน process ให้แต่ว่าสิ่งที่ต้องเตรียมแน่ๆคือหนึ่งบัตรประชาชน สอง เตรียมหน้าของคุณไว้ด้วยนะคะเพราะส่วนใหญ่การยืนยันตัวตนนะคะต้องใช้หน้าเราที่ถ่ายจากกล้องณตอนนั้นไม่ใช่เป็นจากรูปภาพนะคะถ่ายสดเลยเตรียมหน้าสวยๆแล้วหล่อไว้หน่อยนะคะแล้วก็มีบัตรประชาชนไว้สักนิดหนึ่งหลังจากนั้นพอลงทะเบียนออนไลน์เสร็จปุ๊บนะคะเขาก็จะมีเวลาในการตรวจข้อมูลเนี่ยประมาณสัก สองถึงสาม วันทำการแล้วเราก็สามารถเริ่มลงทุนได้เลยค่ะก็น่าจะเป็นขั้นตอนที่ง่ายหน่อยนะคะแล้วก็สะดวกสำหรับใครหลายๆคนแต่ถ้าไม่สะดวกนะคะหลายคนบอกว่าไม่เคยคุ้นเคยกับบริษัทหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหรือว่าบลน.
รวมถึงการทำผ่านแอปพลิเคชันเหล่านี้ มีอีกหนึ่งวิธีค่ะ คือเดินไปที่ธนาคารพาณิชย์เลยนะคะ ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีกองทุนรวมจำหน่ายอยู่แล้วนะคะ ก็เดินไปขอคำปรึกษาเขาก็ได้นะคะ ว่าอยากซื้อกองทุนรวมให้เขาแนะนำนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าสุดท้ายคุณต้องเซ็นซื้อกองทุนรวมนะคะ ไม่ใช่เดี๋ยวโดนเขาชวนไปซื้ออย่างอื่นสุดท้ายไม่ได้ลงทุนจริงๆสักทีค่ะ ก็เลยนำมาฝากคุณครูท่านนี้นะคะ ส่วนใครสนใจข้อมูลก็คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ที่นี่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต อินเวสต์นาว ดอท คอม มีข้อมูลเยอะมาก ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่ตั้งใจจะจัดขึ้นมานะคะ ให้กับคนที่สนใจลงทุนให้เงินทำงานผ่านหุ้นหรือว่ากองทุนรวมค่ะ